วันนี้จะมาแนะนำตัวแจกฟรีที่ทุกคนได้รับนะครับ เป็นตัวที่ดีมากๆตัวหนึ่งก็คือ GQuuuuuuX Omega Psycommu ตัวนี้นะครับเป็นตัวแจกฟรีที่สามารถปั้นดาวขึ้นระดับ 2 ดาวได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับ เนื่องจากว่าจะมี beginner mission ตรงนี้นะ ก็คือคุณสามารถทำนะครับทั้งหมด 5 ระดับนะครับ ก็คือระดับเลเวล1เนี่ยคุณจะได้ 1 ตัว แล้วก็ระดับเลเวล5นะครับอีก 1 ตัว ระหว่างทางนะครับก็จะมีตัวที่เป็นยานแม่นะครับตัวนี้นะครับ ตัวเดียวกันทั้งหมด 2 ลำคูณ2ก็คือเป็น 4 ตัวอัพระดับ 3 ดาวได้ อีกอันนึงก็จะเป็นยานแม่ตัวนี้นะครับได้รับ 2 งานขึ้นสู่ระดับ 1 ดาวได้ โดยยานแม่ทั้ง 2 ลำนี้นะครับก็คือของตัวผู้ชายนะ Xenon Tigel and Carry Base 2 นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเพิ่มความสามารถนะครับของทุกยานแม่แหละ จะเพิ่ม HP กับ Attack นะครับของตัวที่อยู่ในระยะนะครับ โดยในสังกัดนะครับก็จะเป็นของตัวพวกเกี่ยวกับกันดั้มนะครับ พื้นฐานนั่นแหละก็คือเนี่ย GQuuuuuuX ก็ได้นะครับ ของผมก็จะมี Turn A แล้วก็จะมีพวกกันดั้มนะครับ G3 อีกลำหนึ่งก็จะเป็น Rachel Ransom นะครับ อันนี้ก็คือ Carry Base 2 นะครับ ของในสังกัดก็จะเป็นของพวกนะครับจะมี Exia นะครับที่ผมมีอยู่ตัวหนึ่ง โดยภารกิจทั้ง 5 ระดับเลเวลนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ มีทั้งหมด 9 ภารกิจเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกการใช้ AP นะครับ หรือว่าการทำภารกิจนั่นแหละก็คือคุณกดไปนะครับ มันก็จะนำไปทางไปให้คุณนะครับ สามารถเคลียร์ภารกิจ mission ได้อยู่แล้ว ส่วน3อันล่างเนี่ยมันจะเป็น mission ตัวที่เป็น training นะครับ ก็คือคุณเคลียร์ระดับ training นะ มันเป็นการสอนนั่นแหละการเล่น ตั้งแต่การใช้ EN นะครับ Change Step การโจมตีอีกครั้ง Support Attack Defense อะไรพวกนี้เคลียร์ให้หมดนะครับ ตามลำดับแล้วก็จะสามารถปลดได้ทั้งหมดเลย ถ้าเคลียร์หมดก็จะได้ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับ อย่างที่บอกคือขึ้นสู่ระดับ 2 ดาวได้สำหรับหุ่น GQuuuuuuX ก็จะเป็นตัวสีทองนะครับ ระดับ SSR เป็นสายนะครับ Attack ก็สามารถโจมตีเป็น Bonus Action ได้นะครับ มีค่า Attack สูง มีค่า Attack ที่สูงนะครับ แล้วก็ Defense ปานกลางนะ Mobility ก็ค่อนข้างสูงเลย Move ได้ 5 ช่องนะครับ EN HP ระดับปานกลาง ก็สำหรับตัวนี้นะครับจะมี skill นะครับ ก็คือระดับตัวสีทองเนี่ยจะมี skill การใช้งานไม่เยอะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือแปลกกว่าเพื่อนตรงที่ว่ามันมีท่าแค่ท่าเดียวนะครับ ก็คือเป็น Tomenos Heat Hawk นะครับก็คือเป็นการปาขวานใส่นะระยะก็คือ 1-2 ช่อง มีค่า power ตั้งต้นนะครับ 3,500 แล้วก็ใช้ EN 24 นะครับ บวกความแม่นยำนะครับก็คือ 5%แล้วก็ critical 5%มี ability ติดตัว 2 ท่าก็คือการ boost นะครับค่า attack ขึ้นอีก 10%แล้วก็ความแม่นยำอีก 5%ความชำนาญพื้นที่ทั้ง 5 นะครับก็คือมีอวกาศนะ แล้วก็บนพื้นฟ้า บนดิน ทะเล แล้วก็ใต้น้ำนะครับก็คืออยู่บนอวกาศได้นะครับ บนฟ้าได้ บนดินได้นะครับ แต่ว่าอยู่บนน้ำไม่ได้นะ แต่ว่าสามารถดำน้ำได้ระดับหนึ่ง แล้วก็มีโล่นะครับ ป้องกัน damage ได้ 20%เวลาตั้ง defense นะครับ แล้วก็ support defense มาพร้อมกับผู้ขับขี่หุ่นนะครับน้องอามาเทะยูซุริฮะหรือว่ามาชู สำหรับน้องมาชูนะครับแนะนำให้อัพเลเวลนะครับถึง 45 คุณสามารถปลดนะครับก็คือ Character Skill แล้วก็ Ability ได้ทั้งหมด ประกอบไปด้วย Character Skill นะครับก็คือเพิ่มค่า Attack นะครับ Damage อีก 15% 1 turn แล้วก็สเวเลเวล1นะครับก็คือ Next Fight น่าจะเพิ่มการหลบหลีก100% Ability นะครับเท่าที่เห็นมานะถือว่าเป็นตัวสีทองระดับ SSR นะครับเพียงตัวเดียวที่มี Chance Step เพิ่มเติม Chance Step ก็คือนะครับเมื่อคุณสามารถสังหารศัตรูได้อะคุณสามารถ turn นะครับได้เพิ่มอีก1ครั้ง มีเพิ่ม damage ระยะใกล้นะครับซึ่งก็คือตัวนี้มีท่าเดียวนะครับเป็น melee อยู่แล้ว แล้วก็เมื่อขับขี่หุ่นนะครับของซีรีส์ GQuuuuuuX เนี่ยก็คือจะเพิ่ม damage อีก 10%แล้วก็ลด damage 10%ทำให้น้องนะครับเป็นตัวละครที่สามารถเวลาสังหารศัตรูได้นะครับสามารถ turn เพิ่มได้ 2 ครั้ง เท่ากับว่าใน1 turn สามารถตีได้ทั้งหมด 3 ครั้งนั่นเองก็จะเทียบเท่ากับตัวที่เป็นเซซุนะนะครับผู้ขับขี่หุ่นเอ็กเซีย ซึ่งจะบอกว่าตัวที่เป็น GQuuuuuuX นะครับเป็นหุ่นระดับสีทอง SSR ที่แบกได้ดีมากๆนะครับผมว่าเลเวลไป 50 ใช้คู่กับกันดั้มเอ็กเซียซึ่งตามที่คุณเห็นนะครับผมไม่ได้ใช้ UR สักตัวเดียว เพราะว่าผมไม่ได้กดเลยนะครับในตู้นี้ก็จะบอกว่ามันมีโอกาสได้นะครับคือตัวทั้งหมดอ่ะ ก็คือจากตู้ที่เป็นการันตีอ่ะประกอบไปด้วยนะครับกันดั้ม แล้วก็จะมีนะครับ EC8 นะครับแล้วก็สไตรเกอร์จะมีลาซิกเน่ นิวกันดั้มซาซาบิยูนิคอร์นเดเรทีฟนะครับคอสโบน ฟรีดอมแล้วก็เอ็กเซียนะครับกับกันดั้มบาบาทอสแล้วก็อีก 2 ตัวก็จะเป็นแอเรียลนะครับกับฟินิกซึ่งพวกนี้จะบอกว่ามันคือตู้ที่เป็นผมคิดว่าเป็นตู้ถาวรอ่ะมีโอกาสในการได้นะครับแล้วก็เศษเกลือสามารถเอามาแลกได้นะครับจะบอกว่าในตู้นี้ในบรรดาทั้งหมดอ่ะผมไม่ได้มีตัวไหนที่ชอบเป็นพิเศษนอกจาก Exia ก็เลยพอกดการันตี Exia มาได้อ่ะก็เลยไม่ได้คิดจะเอาเพชรนะครับมาใช้ในตู้นี้ผมคิดว่าในอนาคตอ่ะในตู้น่าจะมีตู้ limited นะครับเป็นตัวที่เรายังไม่เห็นกันอ่ะซึ่งผมนะครับเล็งๆไว้อ่ะก็คิดว่าจะเก็บเพชรนะครับสำหรับใช้กับตัวที่เป็นตัวที่ผม main นะก็จะเป็นของซีรีส์กันดั้มวิงก็คือ Death Side แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็น God Gundam นะครับของซีรีส์ G Gundam แต่สำหรับคนที่จะกดตู้นี้นะครับก็แนะนำเป็นการหายานแม่ก็ได้นะไบโนอาไวเบดหรือว่ามูเรลามิอัสนะครับอาร์คเอนเจลส่วนตัวผมเองก็ตามที่บอกนะจะยังไม่กด UR แล้วก็จะใช้แค่พวกตัวที่เป็น Exia นะครับมาแบกแล้วก็ GQuuuuuuX นะตัวเดือก็เป็นระดับสีทองนะครับที่ผมได้มานะครับก็จากตู้การันตีนะครับมี Turn A แล้วก็ T3 กันดั้มเนี่ยก็ได้มาจากเนื้อเรื่องนะครับ ในการผสมแปลนนะก็คือเวลาคุณเคลียร์เนื้อเรื่องของแต่ละช่วงนะอย่างกันดั้มปกติอ่ะแล้วคุณสามารถนะครับสร้างหุ่นแล้วก็ผสมแปลนะครับเพื่อสร้างนะครับกันดั้มที่สุดสายซึ่งก็เก่งพอสมควรนะเป็นระดับ SSR สีทอง ซึ่งพอคุณเคลียร์ในเรื่องไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเซต้าเนี่ยก็จะมีที่สุดสายนะเป็นเซต้ากันดั้มนะครับ SSR หรือว่าตัวนี้นะครับหุ่นสีทอง ก็จะเป็นไฮยาคุชิกิ ของกันดั้มซีก็มีนะครับคือทุกซีรีส์แล้วเกิดคุณเล่นจบในเรื่องอ่ะคุณสามารถผสมแปลนได้หมดนะอันนี้ก็จะเป็น Perfect Strike Gundam แล้วก็มี Freedom Gundam Meteor ไปจนถึง Justice Gundam Meteor นะครับ แล้วก็ตัวนี้เลย Providence Gundam ก็ในทุกซีรีส์นะครับจะมีกันดั้มสุดสายให้คุณเล่นอยู่นะ ถึงแม้จะไม่ใช่ระดับ UR ผมคิดว่าเล่นได้ระดับหนึ่งเลย ซึ่งการเคลียร์ main stage ก็ไม่ได้ถือว่ายากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอย่างกันดั้มปกติเนี่ยก็เคลียร์ตั้งแต่1ถึง14 ได้นะครับ ค่าพลังก็ประมาณ 35,000 แต่ว่าจะมีแค่ระดับ hard นะครับที่ใช้สูงหน่อย ซึ่งจะบอกว่าในซีรีส์กันดั้มเนี่ยคุณต้องใช้ตัวที่เป็นน้องมาชูนะครับ GQuuuuuuX อยู่แล้วเพราะว่าเป็นตัวละครหลักนะครับในซีรีส์ Squad ส่วนฟรี Squad คุณก็เอาตัวที่เป็น UR นะครับมาแบกได้ อย่างกันดั้มซีกับเซต้าที่เพิ่งเปิดมานะครับ ก็ระดับก็เคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับตามค่าพลังของคุณที่อัปเกรด เพราะว่าเลเวลหลักๆเลยนะครับของตัวละครสำคัญ เซต้ากันดั้มก็ยังใช้ค่าพลังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ GQuuuuuuX เองก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างแบกได้ดีนะครับ ก็คือจะมี Eternal Road นะ เป็นการใช้หุ่นเฉพาะซีรีส์อ่ะ ก็อย่างซีรีส์ของกันดั้มปกตินะครับ จะต้องใช้หุ่นในซีรีส์นี้ ซึ่งจะบอกว่าในซีรีส์นี้มีตัวละครค่อนข้างน้อยนะครับ GQuuuuuuX ตัวหนึ่งแหละ แล้วก็ G3 กันดั้มนะครับ พวกตระกูลกันดั้มก็ใช้ได้หมดนะ แล้วผมก็ใช้พวก EC8 นะครับ แล้วก็ในตัวละครพวกนี้แบกมานะครับ สามารถปิดได้ ซึ่งลักษณะของการเล่น Eternal Road ก็คือหอคอยนะครับ เพื่อเก็บตัวที่เป็นเนี่ย ตัวที่เป็นRPXP นะครับ แล้วก็เพชรเพิ่มเติม ซึ่งก็ใช้ค่าพลัง 27,000 นะครับ จะบอกว่า auto เกมนี้ก็ฉลาดระดับกลางๆนะ ยังเป็นตัวแบกได้นะครับในการลุยหอของซีรีส์กันดั้ม
当たれ。これならどうだ。
หุ่นหลายๆตัวก็ได้มาจากการเคลียร์ stage นะครับ แล้วก็นั่นแหละ มันจะมีการ capture นะครับของแต่ละด่านด้วย ถือว่าเล่นได้ดีนะ ไม่ขี้เหร่เลยสำหรับพวกตัวระดับ SSR สีทอง หรือแม้กระทั่งต่ำกว่านั้นนะครับ แค่ SR สีฟ้าก็ยังเล่นได้ ยังต้องเป็นตัวละครที่สามารถนะครับ turn ได้ทั้งหมด 3 ครั้งอ่ะ ถ้าจัดการศัตรูได้นะ
やるしかないのね。ごめんなさい。
落ちろ。これならどうだ。
ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ GQuuuuuuX นะครับอัพเลเวลประมาณ 50 นะครับ น้องมาชูก็ 45 นะครับกดทุกอย่างครบเนี่ย แล้วก็ตัวแบกตัวเป็น UR ตัวอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็น Exia นะ อาจจะเป็น Freedom New Gundam Phoenix อะไรพวกนี้ก็ใช้งานได้หมดนะ ใช้งานได้ค่อนข้างดี ก็มาแนะนำตัวฟรีดีๆนะครับ อย่าง GQuuuuuuX สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ